สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพุธเราใส่เสื้อ เอ้ยวันอังคารสิเราใส่เสื้อสีชมพู นะครับที่5นี่น้องดีนครับ ครับเนี่ยงานของดีนก็ เรียบร้อยขึ้นดีขึ้นนะครับวันนี้หัวข้อ อะไรครับพี่ขวัญ
ระเบียบวินัย
ระเบียบวินัยนะเด็กๆก็ตั้งใจทำงานดีมากนะครับ โดยเฉพาะพี่อั่งเปานี่งานดี นะครับเนียบๆเลย ต่อมานี่ก็พี่ใหญ่ขาประจำของเราครับพี่โบนัสครับ ตั้งใจไหมครับ หัวเราะหมายความว่า ตั้งใจสินี่น้องจีนตั้งใจมากนะครับ น้องจีนทำให้ครูแหลมเนี่ยอยากมา ทุกวันเลยนะครับแต่นี่ไม้ด้วยไม้เก่งมากนะครับเนี่ยเพิ่งมาเรียนใหม่ๆครับ ปลาเก๋า นะครับ เก่งๆทั้งนั้นเลยเนี่ยลูกศิษย์ครูกันเนี่ยนะครับ แล้วก็มีหนุ่มหล่อคนหนึ่งคนนี้ใครครับ คุณฟินสโตนนี่เอง <laughs> ฟินหันมา ครับ เนี่ย ครูกันก็ดูแลอย่างเข้มงวดนะครับ